ครับนี่ก็ประกอบสวิตชิ่ง เป็นสวิตชิ่งหกสิบแอมป์นะครับ ตัวนี้ เอาไว้สำหรับลูกค้าที่จะใช้ในตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียง ชุดเล็กนะครับ ดอกซับสิบนิ้ว แม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหก สองก้อนนะครับ เปิดได้สบายๆนะครับ ชุดนี้ ก็สายปลั๊กนะครับ ยาวสองเมตร ส่วนตัวนี้เป็นสายไฟนะครับ เส้นละหนึ่งเมตรนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ พัดลมเป่านะครับ เป่าจากด้านนี้ออกไปด้านโน้นนะครับ ส่วนพัดลมที่อยู่ ตรงนี้มันจะทำงาน ตามอุณหภูมินะครับ ถ้ามันร้อนมันถึงจะทำนะครับ นี่ก็เป็นแบรนด์ร้านผมเองนะครับ แล้วก็มีวัดโวลต์ให้ด้วยนะครับ มีสายดินนะครับ สายดินคือสายนี้ เอาไว้เสียบลงดินนะครับ เวลา เปิดอยู่กับ พื้นดินนะครับ ก็เสียบลงกาวนะครับ กันมันเป็นไฟ มีไฟเสถียรนะครับ ส่วนการเข้าสายนะครับ ก็จะ ใช้หางปลาทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ หางปลาแล้วก็บัดกรีพร้อม แน่นหนาถาวรนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ หกสิบแอมป์นะครับ ตัวนี้ใช้ในระบบเครื่องเสียงชุดเล็ก แล้วก็ตู้ลำโพงบลูทูธได้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองพัน รวมส่งนะครับ ตัวนี้ ก็จะประกอบไว้เรื่อยๆนะครับ อันนี้มีการช็อตนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะพังนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ถ้าเราทำสายมันช็อตกันนะครับ มันจะตัดวงจร อันนี้มันไม่ได้พังนะครับ ที่เราออกมันก็ติดเหมือนเดิม ไฟก็มาเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ สั่งประกอบได้นะครับ ถ้าเคยมีสินค้าอยู่ก็จะส่งให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องรอนะครับ ประกอบก่อนนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ ตามช่อง YouTube นะครับ
หอยแมงภู่ไหมครับ หอยแมงภู่สดๆตัวใหญ่ๆเนื้ออ้วนๆโลละสามสิบห้าบาทเองครับสามโลร้อย